ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าบริษัทนะครับจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆมากกว่าค่าซ่อมบำรุง สี่พันแปดร้อย บาท จงหาว่าบริษัทจ่ายค่าน้ำมันรถกี่บาทนะครับ อื่นๆมากกว่าซ่อมบำรุงนะครับ สี่พันแปดร้อย บาท เรามาดูตรงนี้นะครับ อื่นๆมากกว่าใช่ป่ะ เอาอื่นๆตั้ง นะครับ ลบกับอะไร ลบกับซ่อมบำรุง โอเค ดูซิว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ มาดูในส่วนขององศานะครับ อื่นๆนะครับ กี่องศา ตัวนี้ที่เราเคยหาไว้ใช่ไหม อื่นๆคือ สามสิบสี่ ขอเขียนเพิ่มนิดนึงนะ สามสิบสี่ องศานะครับ ตัวนี้คืออื่นๆ แล้วก็ซ่อมบำรุงนะครับ ยี่สิบแปด องศานะครับ อ่ะ นักเรียนก็เอาอื่นๆก็คือ สามสิบสี่ องศาใช่ไหม ลบซ่อมบำรุงก็คือ ยี่สิบแปด องศา ตรงนี้ได้เท่าไหร่ ได้ หก องศา นะครับ โอเค ได้ หก องศา โจทย์ถามหาว่าจงหาว่าบริษัทจ่ายค่าน้ำมันรถกี่บาทนะครับ เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ก็เทียบองศา กับอะไร กับราคาจำนวนเงินที่เป็นบาทนะครับ จำนวนเงินที่เป็นบาท เขาบอกว่าอะไร ไอ้ส่วนต่างที่ หก องศาเนี่ยนะครับ มันคือ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ผู้เขียน หก องศาคือ สี่พันแปดร้อย บาท โอเค นะครับ ค่าน้ำมันรถนะครับ มาดูซิค่าน้ำมันรถกี่องศานะครับ ค่าน้ำมันรถมัน สี่สิบ องศานะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ไป สี่สิบ องศา จริงๆองศาไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อ่ะ คูณนะครับ อ่ะ คูณ สี่สิบ คูณเท่าไหร่ คูณ สี่พันแปดร้อย นะครับ แล้วก็หารด้วยหก ครูชอบลืมใส่องศานี่ตัดทิ้งไปนิดนึงนะครับ โอเค คิดเลขนะครับ ตัวนี้คิดเลขได้ สามหมื่นสองพัน นะครับ โอเค นี่คือคำตอบนะครับ ตอบข้อที่สี่ ข้อที่สิบแปด ไม่ยากเลยนะครับ เขาถามหาว่าบริษัทเสียค่าใช้จ่ายด้านใดเป็นอันดับที่สามนะครับ ด้านใดเป็นอันดับที่สาม อ่ะ เรามาดูอันดับที่หนึ่งคืออะไร เงินเดือนพนักงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง องศาใหญ่สุดเลยนะ อันดับที่สองคือค่าบริการลูกค้า แปดสิบหก องศา อันดับที่สามนะครับก็คือค่าน้ำมันรถก็คือ สี่สิบ องศา โอเคต้องการหาอันดับที่สามนะครับก็คือค่าน้ำมันรถนะครับตอบข้อที่สอง นะครูเขียนโน้ตเพิ่มให้นะค่าน้ำมันรถนะครับ